เกษตรกรชาวตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ดีใจปีนี้ปลูกพริกซุปเปอร์ฮอตขายส่งสร้างรายได้ดี สามารถพลิกผันชีวิตให้มีรายได้เพิ่มในช่วงสถานการณ์โควิด นางสาวคำภา คำจันทร์ อายุ 54 ปี เกษตรกรในพื้นที่หมู่ 5 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย พร้อมกับเพื่อนบ้านกำลังช่วยกันเก็บผลผลิตพริกพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตภายในบริเวณสวนของตนเอง ที่ได้ทำการปลูกไว้ในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ประมาณ 1 ไร่ และสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วในช่วงนี้ โดยได้ปลูกพริกพันธุ์ซุปเปอร์ฮอตมาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา นางสาวคำภากล่าวว่า ตนได้ปลูกพริกซุปเปอร์ฮอตดังกล่าวจำนวนทั้งหมดประมาณ 1,000 ต้น ซึ่งขณะนี้สามารถให้ผลผลิตได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะช่วงนี้ โดยแต่ละต้นจะให้ผลผลิตและสามารถเก็บได้ไปจนถึงเดือนเมษายน 2564 ตอนนี้ทยอยเก็บไป ซึ่งจะเก็บอาทิตย์ละ 2 ครั้ง ในส่วนของตลาดนั้นจะมีคนมารับซื้อถึงในสวนราคากิโลกรัมละ 130 บาท ซึ่งตนรู้สึกดีใจมาก เพราะขายได้ราคาเทียบกับปีที่ผ่านมา พริกที่ปลูกไว้ขายไม่ได้ เนื่องจากติดโควิด ขายออกไม่ได้ จึงต้องเก็บตากแดดให้เป็นพริกแห้งไว้ แต่ก็มีพ่อค้ามารับซื้อกิโลกรัมละ 100 บาท แต่ปีนี้พริกสดมีราคาดีขึ้นหลายเท่าตัว ที่แต่ละปีจะอยู่กิโลกรัมละ 18 ถึง 20 บาท สูงสุด 60 บาท แต่ปีนี้ขายได้ราคากิโลกรัมละ 130 บาท ถึงแม้จะติดโควิดเหมือนกัน เพราะเนื่องจากพิษจากประเทศเพื่อนบ้าน ไม่สามารถส่งข้ามมาได้ จึงต้องซื้อของภายในประเทศ อีกอย่างที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นแหล่งปลูกพริกจำนวนมาก เกิดน้ำท่วม ไม่สามารถปลูกพริกได้ จึงทำให้พริกในพื้นที่มีราคาดีขึ้น ตนรู้สึกดีใจมาก ปีที่ผ่านมาเป็นหนี้ ปีนี้สามารถปลดหนี้ได้ ทำให้เกษตรกรยิ้มออก หลังหมดฤดูปลูกพริก ตนก็จะปลูกข้าวโพดหวานส่งขายโรงงาน และมะเขือเทศต่อ สามารถสร้างรายได้ให้กับตนกว่า 100,000 บาท